สาระน่ารู้กับไก่ Yaowanut ค่ะ ผลวิจัยชี้ภายในปี 2593 ผู้สูงอายุ 10% ในญี่ปุ่นจะไม่มีญาติสนิทเหลือเลย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ วันที่ 7 ตุลาคม 2567 ค่ะ ผลการศึกษาใหม่ของสถาบันวิจัยในญี่ปุ่นชี้ว่าจำนวนผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปในญี่ปุ่น ที่ไม่มีญาติสนิทเหลืออยู่เลยไล่ตั้งแต่ญาติสายตรง อย่างเช่น พ่อแม่พี่น้องและลูกไปจนถึงลำดับที่ 3 นะคะ คือทวดกับเหลน จะเพิ่มขึ้นเป็น 4.48 ล้านคน ภายในปี 2593 หรือราว 1.5 เท่าของจำนวนในปัจจุบัน จำนวนผู้สูงอายุกลุ่มดังกล่าวยังคงคิดเป็น 11.5% ของประชากรผู้สูงอายุทั้งหมดในแดนอาทิตย์อุทัยซึ่งอยู่ที่ 39 ล้านคน เรื่องนี้ทำให้เกิดความกังวลอย่างมากว่า ในอนาคตใครจะทำหน้าที่เป็นผู้รับรองหรือผู้รับประกันให้คนกลุ่มนี้ ในกรณีที่พวกเขาเข้าโรงพยาบาลหรือบ้านพักคนชรา และใครจะเป็นผู้รับศพ สถาบันแห่งชาติเพื่อการวิจัยประชากรและประกันสังคมของญี่ปุ่นประเมินว่า การแต่งงานที่ลดลงในประเทศที่สังคมผู้สูงอายุกำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างญี่ปุ่น จะทำให้จำนวนผู้มีอายุเกิน 65 ปีที่ไม่มีญาติเหลืออยู่ จนถึงลำดับญาติลำดับที่ 3 เพิ่มขึ้นเป็น 2.86 ล้านคนในปี 2567 นี้ ทั้งนี้กฎหมายแพ่งของญี่ปุ่นกำหนดให้ญาติที่ต้องรับผิดชอบเรื่องการดูแลสมาชิกครอบครัวที่มีอายุมากนั้น ครอบคลุมถึงญาติลำดับที่ 3 เท่านั้น ขณะที่การ มีผู้รับรองก็เป็นหนึ่งในข้อกำหนดเพื่อใช้บริการบ้านพักคนชราและศูนย์การแพทย์ต่างๆ ตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นกำลังดำเนินขั้นตอนต่างๆ อย่างเช่น ร่างแบบแนวทางปฏิบัติสำหรับบริษัทประกัน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในบางกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถพึ่งพาความช่วยเหลือจากญาติได้เพราะปัญหาในความสัมพันธ์ โดยจำนวนผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถคาดหวังความช่วยเหลือทางการเงินจากญาติได้ในกรณีฉุกเฉิน จะเพิ่มขึ้นจาก 7.9 ล้านคนในปีนี้ เป็น 8.9 ล้านคนในปี 2593 อันหนึ่งเรื่องของการประเมินของ NIPSSR แสดงให้เห็นด้วยว่าผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปที่ไม่มีลูกจะเพิ่มขึ้นจาก 4.59 ล้านคนในปีนี้ เป็น 10.32 ล้านคนในปี 2599 และภายในกลุ่มนี้มีผู้ที่ไม่ได้แต่งงาน 3.71 ล้านคน และจะเพิ่มขึ้นเป็น 8.34 ล้านคนภายในกรอบเวลาเดียวกัน อย่าลืมติดตามสาระน่ารู้ไก่ Yaowanut ได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดกระดิ่ง ติดตามกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ